หนูวิ่งครับ น่าเฮ้ย เอ๊ะนรดรา คุณเลยนี่
ไปที่ประเทศเลยนะ
กิโลลานนี่ นี่ หนูวิ่งกับมันนี่ คือลงบ่อปลาครับนี่ วันนี้เรามาจับหนู1 เดือนครับนี่ ครับ ความกว้างครับนี่
ดีเหมือนกันเนอะ
<laughs> ถุงน้ำมูลเล็กเนี่ย ทำกระตุยชีกระตุยเอง <laughs> ทำเครียดทุได้กระตุยหมด
อย่าลงไป เจาะ
จอดแต่ว่าจอดเถอะ เกลียดดิ
ไรที่หมด
หนูวิ่งครับนี่ น่าขึ้น
มือ
เอ๊ะนรตรา นี่คุณเลยนี่
ไตรซี่จะเทเลยนะ
เจ้าลานี่ นี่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 
เราต้องเห็นเลยเป็น
หนูวิ่งกับมันนี่
ไอ้ ไอ้กูหาเรื่องเลย
หนูลงบ่อปลาครับนี่
ลงบ่อปลาแล้ว
ปลาดุกวะนี่
ก็เก่งที่ไหลเป็น
ก็มีบ่ จัดเลย
ตัวสุดท้าย เหลือกี่ตัว เหลือตัวหนึ่ง18แล้วเนาะ
เดือน
ฮะ
ประมาณ18อะไร
8ไหน
เราจะ <laughs> ก็รวดเลย
เอาแค่นี้เหรอวะเนาะ
บาทเงิน นี่เกือบ3 เดือน ขัดทำไมพัดเนาะ เติมดิ่งซ่อมให้ใบเคปเนี่ย
มีกว่านู่นนี่ขับ
ใช่ 25 เดือน 9 เดือน 9 เดือน 10
ตรงมันโลหนึ่ง5 โล 4 โล
อันนี้ที่ไม่พันอาจจะไม่ใช่นี่
อันนี้แยกนะ
แยก อ๋อลงบ่อ25ถ้าจะเกือบ25ถ่ายย้ำกระทบเลย
กว่านี่จะมันเลย กว่าเนี่ยก็พูดแม่พันธุ์ไหนพวกเนี้ยไอ้ดำนี่แหละหน้าตาดีอยู่
หล่อหล่อแต่ว่าสีสมเมาเมาเราไอ้นี่ มันจะได้เกลียน โอ้
อ้อยแดง
อ๋อ ดำดำเจ้มเสาจอของหานั่น
เลยตัวเองกัดได้ใช่ไหม
สว่างโลระบอกอะไรครับ <laughs> มีบิเลีย
ตอนเย็นเองตอนเย็นก็เตือนให้เขาทานโรงเรียน
ตอนเย็นนู่นตีระบอกจะเดินดิอ๋อนี่ดาวอีวี
มันออกแล้วตอนเย็น
ถุงปุ้ยกับถุงเบ้า
โอนวิสาดอะไรเนี่ย ความชื้นไว้เป็นเลยโกนนู้นเลยดักแชม
อันนี้มันวะ โอ้นี่ใช่โอ้
ทำเคยทำนี่ไงนะ
โอ้กัดโลกครับโหดจัด ทำไหน
มันไม่ใช่ลูกมันหรอกวะ มันนี่ดิ
ฮะ
มันมาจากนี่พวก
น่ะ
เนี่ยพวกนกเนี่ยมันเข้ารูเนี่ย
อ๋อทะลุหากันได้
บางทีมันทะลุ ว้าข้อเสียอย่าง
โหดเหรอ แน่ โอ้กัดโลกตาย
มันไม่ใช่ลูกมันเหรอเนี่ยมันใช่ลูกตัวอื่นแน่
ลูกลงมาวันนี้
ๆเออ
มาโกนเนี้ยวันนี้ก็น่าจะโกนติด
คนนี้แหละพวกคนรอง
มันคูใส่แล้วนะ โหดเป็นโหด
ลงหม้อห้วยน้ำไม่ขึ้น
มันต้องมาชุดนี้มันสนอมเจ้ามวยเนี่ยคำโกนกันหมดเลยตั้งปีเลย
มันนี้ไอ้ตัวเป็นไอ้ตัวไม่เป็นทหารคนนี้
โครงสร้างดีแต่เลี้ยงลูกไม่ได้นะ
ช่วยทำอะไรดีแต่ไม่เวิร์ก
คนไปพันเยอะนี่
ปล่อยใจว่า ยังไม่ใช่ลูกมันเนาะ
ที่ไปโกนขมเมาเลย น่าจะมีแบบเซงรถอื่นด้วยละ
มันลุกลงมาถ่ะ
มือหน่อยไตรสี่เตี้ย
ที่หที่สาม บางทีมันลงท่อลง
บางเก็บเงบโอ้ยบอกไตรสี่เก็บเราเงบ
มันลุกหลงอ่ะหลงไงหลงแบบเนี่ยปัญหาเมียนไอ้ที่มันรอด
ละออแต่เนาะ2 ต่อ 1
ถ้าปีหนึ่งว่ะ ตั้งแต่เดือนมกรา เข้าปีหนึ่งแล้วอีก7-8 เดือน
จุผู้
พอยัง ไปข้างหน้าเขาด้วย
บาทมาตัวไร เอาน้ำนี่หยดเติน วันนี้เรามาชมหนู1 เดือนครับที่จับมาครับนี่ในบ่อครับ บ่อสี่เหลี่ยมครับนี่ ใช่บ่อสี่เหลี่ยม 40 ตัวสวยๆครับนี่หนูรุ่นครับเอามาขุนหนู1 เดือนครับนี่ ก็ให้กินนี่ผักบุ้งบ้าง อาหารบ้างครับนี่ ส่วนนี้จะเป็นระบบน้ำหนูอัตโนมัตินี่ หนูเล่นน้ำไม่ได้มันจะได้ไม่แฉะครับนี่ หนูรุ่นครับนี่ สวยๆครับ เดี๋ยวหนูจะออก ครับ ทีนี้เลี้ยงหนูรุ่นไว้ทำพันธุ์ครับนี่ 3-4 บ่อเนี่ย วันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย แต่จะอยู่ในใต้เนี่ยนะ หมดตัว ส่วนนี้ก็เพิ่งคลอดลูกครับกัดลูกตายเลยครับนี่ ครับ พันธุ์หนูพันธุ์ใหญ่ครับนี่ ครับขอบคุณมากครับฝาก กดไลค์ Subscribe กดติดตามรับชม ช่องเซราะกราวบ่าวไทบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำระบบน้ำหนู อัตโนมัติแบบ ใช้จุกหมูเล็กครับให้หนูกินครับ ฝากติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ